ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันพฤหัส ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสี่ เดือนพฤศจิกายนซึ่งตรงกับขึ้น สิบสี่ ค่ำ เดือน สิบสอง ปีมะโรง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้ ถ้าหากว่าเราจะดูดวงประจำวันกันให้ท่านเข้ามารับฟังกันได้ในช่วงนี้การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล คำโบราณได้กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถานหรือว่า อาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ดี ก็เป็นสิริมงคลกับตัวของเราจะทำอะไรก็จะเกิดมรรคเกิดผลจะทำอะไรก็มีโชคมีลาภอยู่เสมอแต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาเรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล อันนี้เราจะประกอบกิจการอะไรจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะไม่มีโชคมีลาภเพราะว่าเป็นยามที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นคำโบราณท่านก็ได้มีชี้แนะแนวทางให้ท่านได้รับฟังกันในแต่ละวันนั้นว่าเป็นอย่างไร เราก็มาดูกันก่อนว่าสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ฤกษ์งามยามดีท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ในช่วงของตอนเช้าๆตั้งแต่หกโมงเช้าไปถึงแปดนาฬิกาถือว่าดวงชะตาของท่านจะดีในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ แต่ในยามที่ไม่ดีในช่วงของบ่ายโมงไปแล้วรู้สึกว่าดวงจะไม่ดีในเรื่องของการงานในวันนี้ก็ถือว่างานของท่านนั้น จะทำอะไรให้ท่านรีบทำได้เลยจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเป็นงานที่ดีท่านทำแล้วจะมีความสำเร็จกับตัวของท่านบางท่านนั้นทำงานเกี่ยวกับโรงงานหรือว่าทำงานส่วนตัวอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่อย่างต่อเนื่อง ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงของวันนี้ ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในช่วงของตอนสายๆตอนบ่ายๆจะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงของตอนเย็นจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ ในวันนี้ให้ท่านเอาอกเอาใจกันไว้บ้างจะเป็นการดีพูดจาอะไรอย่าใจร้อนถ้าหากว่าใจร้อนจะมีการกระทบกระทั่งหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ดีท่านสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านอีกเช่นเดียวกันสำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะหาฤกษ์หายามออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ในช่วงของตอนสายๆระยะสามโมงเช้าถึงสี่โมงเช้าจะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีแต่ในยามที่ไม่ดีก็ในช่วงของตอนสามโมงเย็นถึงสี่โมงเย็นอันนี้ไม่ควรเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนอย่างมากท่านจะลงทุนอะไรให้ท่านตัดสินใจได้เลยจะมีคนคอยช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านขาดมือในช่วงนี้ท่านเอ่ยปากอะไรกับใครก็จะได้เขาจะช่วยเหลือท่านอยู่เสมอในเรื่องของการเงินการทองถือว่าดีในช่วงของตอนนี้หรือว่าวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใกล้ในวันนี้จะแง่งอนขี้บ่นจู้จี้จะทำให้เรารำคาญได้พูดจาอะไรก็จะตะเงาตะงอดเพราะฉะนั้นในท่านระวังเอาไว้หรือมิฉะนั้นในท่านใจเย็นๆไว้จะเป็นการดีต่อมาเรามาดูท่านที่เกิด อยู่ในวันอังคารกันบ้างในช่วงของวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าก็อย่าลืมล้างหน้าแปรงฟันหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง สีเหลืองจะเป็นสีที่ดีที่มีอำนาจมีโชคมีลาภอีกต่างหากในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะออกเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงของวันนี้ฤกษ์งามยามดีในช่วงของบ่ายโมงไปหาบ่ายสามโมงเย็นอันนี้จะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีแต่ ในสิ่งที่ไม่ดีก็มีอยู่ในช่วงของเวลาหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มอันนี้ถือว่าดวงไม่ดีอย่าไปเสี่ยงโชคจะเป็นการดีในช่วงนี้ ถ้าหากว่าท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารในเรื่องของการงานในวันนี้การงานถือว่าท่านทำงานอะไรต้องระวังเอาไว้บ้างการงานที่ท่านทำนั้นถ้าหากว่าท่านทำส่วนรวมอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นได้บางครั้งนั้นอาจจะมีคนคอยจับผิดเราอยู่หรือว่ามากระแนะกระแหนพูดจากวนแบบว่าทำให้เรานั้นอารมณ์เสียเพราะฉะนั้นให้ท่านควบคุมอารมณ์ให้ดีในวันนี้ในเรื่องการงานการเงินก็ถือว่าดีวันนี้จะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่ไม่ขาดมือในช่วงของตอนเย็นๆก็จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นบ้างในช่วงของวันนี้คนรักคนใกล้ก็รู้สึกว่าดีเอาใจดีพูดจาดีวันนี้ปรึกษาหารือกันได้ทำอะไรก็ให้ความเห็นและความคิดซึ่งดีในช่วงของวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันในวันนี้แต่หากว่าท่านนึกจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงวันนี้ในช่วงของตอนบ่ายสามโมงไปถึงสี่โมงเย็นอันนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านจะดีมีโชคมีลาภแต่ในยามที่ไม่ดีก็ในช่วงของสองโมงเช้าหรือสามโมงเช้าอันนี้จะไม่ดีไม่ควรเสี่ยงโชคไม่ควรเสี่ยงลาภในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะมีงานทั้งงานเก่างานใหม่เข้ามาประดังทับโถมท่านจะต้องเหนื่อยหน่อยในช่วงของวันนี้จะทำอะไรก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ให้ดีงานที่ท่านทำนั้นอาจจะมีงานจุกงานจิกอีกต่างหากในช่วงของวันนี้ในเรื่องการเงินการเงินวันนี้จะชักหน้าไม่ค่อยถึงหลังจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับและจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมหรือว่ามาขอยืมเงินท่านอีกต่างหากให้ท่านระวังเอาไว้ในช่วงของวันนี้ในเรื่องคนรักคนใคร่แต่หากว่าท่านเจอ กันใหม่ๆให้ท่านระวังอาจจะมีการเปลี่ยนใจกันได้ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิด อยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้สำหรับสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียว จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงของวันนี้ก็ในช่วงของ ยามดีก็ในช่วงของหกโมงเช้าไปถึงสามโมงเช้า จะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภแต่ ในฤกษ์ที่ไม่ดีในวันนี้ของท่านนั้นก็คือในช่วงของสี่โมงเย็นไปถึงห้าโมงเย็นอันนี้ไม่ควรเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภสำหรับการงานของท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้ทำอะไรท่านระวังอาจจะเกิดขึ้น กับตัวท่านได้ในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆให้ท่านระวังในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์อันนี้ท่านระวังอาจจะพลาดพลั้งหรือว่า โดนอะไรตำหรือว่าโดนอะไรบาดก็ได้ในช่วงวันนี้ท่านระวังไว้ในเรื่องอุบัติเหตุของการทำงานการเงินวันนี้ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เรื่อยจะมีเหมือนกับว่าเงินหมุนเวียนเข้ามาแล้วก็ออกออกแล้วก็เข้าเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภอีกเช่นเดียวกันท่านจะมีเงินหมุนเวียน และในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็รู้สึกว่าดีเขาก็พูดจาดีแต่ท่านระวังเขาอาจจะคอยระแวงในเรื่องของคำพูดคำจาของเราในวันนี้จะพูดอะไรท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้า ไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสี สีเขียว จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่าน ออกไปในยามที่ เรียกว่าดีนั่นก็คือยามเวลาห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้แต่ยามที่ไม่ดีนั้นก็ในช่วงของสองโมงเช้าไปหาสี่โมงเช้าอันนี้ไม่ควรเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภสำหรับในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้วันนี้จะมีงานเหนื่อยหน่อยจะมีงานเข้ามาหาท่านเรื่อยๆมีทั้งงานหนักงานเบาท่านก็จะต้องใช้กำลิกำลังหรือว่าใช้สมองทำงานในวันนี้ท่านจงระวังในการเหน็ดเหนื่อยอาจจะเหนื่อยจนมีกระทั่งไข้ขึ้นก็เป็นไปได้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีในช่วงของวันนี้ในเรื่องการเงินการทองการเงินการทองวันนี้ก็มีเข้ามาหาท่านแต่ก็จะมีคนมาขอหยิบขอยืมให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้แต่หากว่าเราอยู่กินกันมานานให้ท่านระวังอาจจะมีการทะเลาะกันได้ เหมือนกับลิ้นกับฟันในวันนี้อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันก็ขอให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้น ก็คือสีเหลืองจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในยามที่ดีในวันนี้ก็คือในช่วงของหกโมงเช้าถึงสองโมงเช้าจะเป็นฤกษ์งามยามดีของท่านจะมีโชคมีลาภแต่ในช่วงที่ฤกษ์ไม่ดีนั่นก็ในช่วงของสามโมงเย็นไปถึงห้าโมงเย็นอันนี้ไม่ควรเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เรามาดูในด้านของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้การงานของท่านจะมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ท่านก็เหมาะกับการค้าขายถ้าหากว่าท่าน เกี่ยวกับค้าขายจะมีกำไรกำไรที่ดีให้ท่านตัดสินใจในเรื่องของการลงทุนในวันนี้ลงทุนในด้านค้าขายท่านจะดีจะมีโชคมีลาภอีกแต่หากในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆคนรักคนใคร่ในวันนี้อาจจะต้องระวังในช่วงของตอนเย็นๆความคิดเห็นจะไม่ตรงกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ ให้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงของวันนี้ฤกษ์งามยามดีก็ในช่วงของตอนสายๆตั้งแต่สองโมงเช้าไปจนถึงสี่โมงเช้าอันนี้จะมีโชคมีลาภที่ดีแต่ในเรื่องของยามไม่ดีนั้นก็มีอยู่ในช่วงของสองโมงเย็นไปหาห้าโมงเย็นอันนี้ถือว่าดวงไม่ค่อยดีห้ามในการไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะมีงานเล็กๆน้อยๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเอกสารเอกสารหรือว่าในเรื่องการทำสัญญงสัญญาอะไรท่านระวังอาจจะมีข้อมูลผิดพลั้งหรือว่าอาจจะมีข้อมูลไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นให้ท่านทวนดูให้ดีตรวจสอบดูให้ดีมิฉะนั้นท่านจะผิดหวังหรือว่าท่านอาจจะต้องเสียใจในภายหลังได้ในเรื่องของการเงินในวันนี้จะมีเงินสะดุดอยู่บ้างบางทีบางครั้งนั้นรายจ่ายเราจะมากกว่ารายรับแต่ก็ถือว่าไม่เป็นไร ท่านจะจ่ายอะไรหรือทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ในช่วงของวันนี้คนรักคนใกล้ก็ดีวันนี้จะพูดจะจาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีมีการปรับความทุกข์ความสุขกันในเรื่องของการทำงานจะทำอะไรก็ปรึกษาหารือกันเพราะฉะนั้นความรักของท่านนั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังคลิปดวงรายวันหรือว่าดวงประจำวันจนครบเจ็ดวันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับ สวัสดี